วันนี้ปฏิบัติการค่ะ ข้าวเหลือในเล้าหลาย ข้าวใหม่สิออกมาแล้ว ปฏิบัติการเอาข้าวเก่าไปขายก่อน วันนี้รับทรัพย์จ้า รับทรัพย์ ให้อ้ายเป็นคนแบก ให้อ้ายเป็นคนแบก ได้อยู่ 30 กระสอบจ้ะ 30 กระสอบพุ้นแหละวันนี้ค่ะ คุณยายนับเบิ่งแล้ว ชาวนาเนาะ ข้าวเหลือกินแล้วก็ไปขายบาดนี้ ตะกี้ย้านแต่บ่พอกินจ้ะ วันนี้เหลือกินแล้วก็ปฏิบัติการเอาไปขาย เก่ง อ้ายข้อยเก่ง แบกผู้เดียว 30 สอบ ด่างอีกอันหนึ่ง ยาย เราให้ไปใส่บ่อนใด เตรียมพร้อมจ้า ออกเดินทางได้ คุณ จามแฮงขนาด เป็นได เป็นได ดีบ่
ดี ดี ดี
<laughs> ไปกลับบ้าน โอ้ย ไหน
น้ำหนัก
7,000 กับ 4,000 โอ้โห เสี่ยรวยเลย